เอาเลยนะโอเคมาแพ้
แพ้ อะไรเหรอ
ที่บ้านมีหมีเปล่า
มีทำไมเหรอ
โอ้ นี่ขนาดมีหวีนะเนี่ยหัวเหมือนรังนกเลย
บ้าเหรอเราหวีผมมาแล้วนะ
แพ้เราขอพูดอะไรตรงๆหน่อยนะในฐานะเพื่อนอะ
ได้สิมีอะไรเหรอ
เธอมันเห่ยอะไม่ดูแลตัวเองไม่สวยไม่ฮอตเลยอะ
ไม่เหมือนพิษเลยด้วย
ใช่ ดีฮอตมาก ว้าวสาวฮอต สาวฮอต
ฮอตมากไหม
ฮอตมาก
ชอบแบบซุปเปอร์โมเดลมากไหม
ชอบมาก
อยากโดนหักคะแนนไหม
อยากมาก
เออไม่ใช่ครับ
ไม่ครับครู
ไม่ครับ
รายงานที่ครูสั่งอะเสร็จยัง
ยังครับ
รีบทำให้เสร็จเลยไม่งั้นโดนหักคะแนนของจริงแน่
ครับ เดี๋ยวพี่ทำนั่น
แพ้แพ้
ค่ะคุณครู
เธอเป็นไรอ่ะดูเหม่อๆนะ
หนูรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะหนูรู้สึกหนูเห่ยมากเลยค่ะหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะตอนที่คุณครูเป็นนักเรียนเนี่ยคุณครูเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่ครูเป็นนักเรียนเหรอ ครูฮอตมาก
หูอย่างนั้นเลยเหรอคะคุณครู
ใช่แล้ว
งั้นหนูขอ how to เป็นซุปเปอร์โมเดลหน่อยค่ะ
อยากฮอตละสิ
ใช่ค่ะครูช่วยหน่อยนะคะ
ได้เลยไปงั้นไปเดี๋ยวครูจะพาน้องแพรกลายเป็นสาวฮอตเอง
ว้าว ใครเนี่ย
How to กลายเป็นซุปเปอร์โมเดลได้เรื่องขึ้นแล้ว
พวกเธอเป็นใครอ่ะเราไม่เคยรู้จักพวกเธอมาก่อนเลย
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่
พวกเราเป็นนักเรียนซุปเปอร์โมเดลไงรู้จักปะไอดอลไง
สุดยอด
นักเรียนซุปเปอร์โมเดลเหรอขอบอกไว้ก่อนนะที่นี่ถิ่นฉันถึงฉันจะเป็นนักเรียนธรรมดาแต่ในความธรรมดาก็มีความฮอตอยู่นักเรียนหน้าใหม่ของเธอสู้ความฮอตของฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมาก่อนเป็นเจ้าตลาดของที่นี่
นี่แสดงว่าไม่มีใครจำพวกเราได้เลยใช่ไหมเนี่ย
พวกเธอซุบซิบอะไรรู้ไปซะด้วยว่าฉันเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่รู้จักหรือเปล่าเจ้าถิ่นน่ะเจ้าตลาดน่ะ
เจ้าถิ่นเจ้าตลาดแล้วไงความฮอตความคูลมันขึ้นอยู่กับคุณภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่าแก่หรือเจ้าถิ่นที่มาก่อน
เด็กใหม่เธอก็จะไฟกับฉัน
ไม่เคยคิดจะไฟถ้ามีคนมาช้าก็ไม่เคยคิดจะยอม
งั้นเรามาแข่งกัน
ได้แล้วจะแข่งอะไรล่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครอ่ะมีสเต็ปไอดอลมากกว่า
แล้วจะรู้ว่าซุปเปอร์โมเดลนั้นนะฮอตแค่ไหน
นักเรียนฮอตอย่างฉันนะเวลาทักทายต้องทักทายอย่างนี้ เป็นไงนี่แหละวิธีการทักทายที่ฮอตที่สุด
คอยดูของพวกเราแล้วกันนะคะพีช สวัสดี
ว้าวหยุดอยู่ฝั่งใครยังไม่จบมีอีก นักเรียนอย่างฉันเนี่ยนะเวลาเดินต้องเดินแบบนี้คอยดูนะ มืออาชีพล่ะ
คอยดูนะว่าซุปเปอร์โมเดลจริงๆมันเป็นยังไง
ไงล่ะซุปเปอร์โมเดลไงล่ะ
ว้าว นั้นถ้าความฮอตวัดกันไม่ได้ก็ไปวัดกันที่อุปกรณ์เครื่องเขียน
ได้เครื่องเขียนที่พวกเรามีก็คุณภาพดีอยู่แล้ว
นั้นจัดมาเลยและจะรู้ว่าใครเป็นเจ้าตลาด เฮ้ยคุณตกอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่อุปสรรคของนักเรียนฮอตนักเรียนฮอตจะต้องมีอุปกรณ์ที่เจ๋ง
งั้นจัดมาเลย
นี่ปากกาจะต้องใช้ได้นาน
ฉันก็มีนี่ไง
งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะใช้ได้นานกว่า
ได้เลย
นี่พร้อมไหม
พร้อมก็มาแล้วจ้ะ
พร้อมนะงั้นเริ่ม เฮ้ยหมึกหมด
ฮะ ของฉันยังไม่หมดเลยนะ
หมดเวลา ต่อไปเป็นการนับนะ เจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองไอ้ได้ยี่สิบสอง
เย้
นี่หมึกยังไม่หมดนะจ๊ะ
นี่เธอใช้ปากกาอะไรอ่ะ
เปเปอร์เมดจ้ะ
โอ้
ยังยังไม่จบ
อ่ะแล้วจะแข่งต่ออีกเหรอจ๊ะ
นี่ปากกาหมึกเจลมีหรือเปล่าต้องหกสีแน่
สิบสี่สีจ้ะ
ว้าว
ไม่แต่ของฉันอะใช้ดีกว่า
อ่ะแล้วไง
สีฉันสวยกว่าแน่นอนถึงสีฉันจะน้อยแต่สีฉันอะก็ใช้ดีกว่าเดี๋ยวฉันใช้ดู
ได้ นี่เดี๋ยวชนะ
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะระบายด้วยสีฟ้าต่อนะ
ฉันก็สีฟ้าได้
นี่สวยไหม นี่ไงดูสิ
อุ๊ยหมึกเลอะอ่ะ
ไหนเฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ของฉันนะ แห้งเร็วไม่เลอะสะอาดจ้า
ใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ปากกาเจลเปเปอร์เมดจ้ะ
โอ้
แต่ไม่ยังมีอีก
เอาอะไรนักหนาเนี่ยมาจัดมา
นี่ปากกาเจลมีทั้งสามสีดำแดงน้ำเงินครบเลยเธอมีปะล่ะ
นี่ไง ฉันก็มีสามสีใช้ดีด้วย
ราคาไม่แพงนะเนี่ยฉันซื้อเป็นกล่องเลย
ไม่แพงจริงอ่ะ
ใช่ถ้าแพงจะซื้อยกกล่องแล้วไงเอามาเดี๋ยวฉันแบ่งให้
เอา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 
เอา เอา เฮ้ยไม่ยังไม่จบนี่ดินสอกด
ฉันก็มีเนี่ยดินสอกดเปเปอร์เมดด้วย
มามาแข่งขีดกัน
ขีดแล้วเหรอ
เฮ้ยไส้หัก
ของเรายังไม่หักเลย
เฮ้ยไส้สองหัก หักละ
หักแล้วเหรอ ของเรายังไม่หักเลยเนี่ย
อืมของฉันหมดแล้ว
โอ้โหหมดของเธอเนี่ยก็คือไส้ดินสอหักหมดหรือว่าหมดจ๊ะ
โหดินสอเปเปอร์เมดใช้ดีจังเลยอ่ะ
แน่ล่ะของเขาอ่ะดีจริง
ยังไม่จบต่อไปอ่ะเราจะแข่งด้วยยางลบจะเอาอีกเหรอ
เออก็ได้
นี่ยางลบขาวดำทำมีไหม
นี่ของฉันยางลบเปเปอร์เมด
แข่งลบกันมาล่ะ
ได้ไม่มีปัญหา
งั้นใช้สีขาวนะหนึ่งสองสามลบ
ใช้ดีมากเลยอะ
มันจะเสร็จแล้วหน่อยเร็วๆ
ฉันเสร็จแล้ว
ฉันก็เสร็จแล้ว
นี่ของฉันอะสะอาดเกลี้ยงไหมล่ะ
ของฉันก็เกลี้ยงนะ
พีทของเธอนั่นอะไรอะเต็มโต๊ะเลยอะ
โอ้ ขี้ยังลบไง
โห เยอะมากเลยนะดูของเราสิ
มามาเลยแล้วรวมเป็นกองน่าจะได้ช่วยเราหน่อย ฝั่งนู้นก็รวมด้วยสิ
ได้เลย
ดูฝั่งนู้นสิ โห ใช้ดีจังเลยอ่ะ
มันยังไม่จบ นี่ กาของฉันอะใช้ดี
พอเลยเนี่ยข้าวของเราคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ดูสิเราซื้อมาแจกพวกเธอด้วยล่ะอ่ะเราให้คนละอัน
โอ้
โห ขอบใจนะ
ขอบใจนะ เธอของพวกเนี้ยซื้อได้ที่ไหนเหรอ
มีขายที่ บี ทู เอส เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Lotus Office Mate บี เทน Makro Lazada Shopee
โอ้
โอ้
มีขายหลายที่เลย สะดวกจังเลยเนาะ
ใช่
ใช่
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะไม่แข่งละพอเหอะ
โอเคก็ได้งั้นพวกเราเสมอกันนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกครูอะเจ๋งกว่าตั้งเยอะ
อะไรนะ
ก็ครูบัว
ฮะหืมบัว
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหม
อือหือ เฮ้ย
เฮ้ยครูบัว
และนี่ก็คือแพร
เฮ้ย เฮ้ยแพ้
แล้วครูเขาบอกอย่างหนึ่งความฮอตไม่ฮอตอะมันไม่สำคัญหรอกตอนนี้อะวัยของเราคือวัยเรียนเราควรได้ตั้งใจเรียนมากกว่า
ค่ะ
ครับคุณครู
โอ้หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
ผมด้วยครับ
ดีมากทุกคนมามัวทำอะไรอยู่เนี่ยรีบเก็บของเก็บของกันได้ละไป โอ้ ก็ต้องขอขอบคุณ Paper Mate นะคะที่ให้ปากกาดีๆอุปกรณ์เครื่องเขียนดีๆในการเขียนสร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆให้แก่เพื่อนได้ดูกันนะคะบัวต้องขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่าบัวใช้อุปกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วคือแบบมันใช้ดีมากคือของเขามีคุณภาพจริงๆเวลาบัวทำการบ้านเนี่ยมันก็ใช้อันนี้นี่แหละค่ะแล้วก็ชอบชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี TikTok ทางนี้เพื่อนๆคะไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนแบบสาวฮอตหรือเราเป็นแค่แบบนักเรียนธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียนเก่งหรือไม่นะคะตอนนี้คือวัยเรียนค่ะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะโฟกัสกับการเรียนกันนะคะสู้ๆค่ะทุกคนขอให้เรียนเก่งๆค่ะบ๊ายบาย